สวัสดีค่ะทุกคน พบกับเกรซเช่นเคยนะคะ ในช่องชี้ทางรวยด้วยอสังหาแต่ part นี้จะเป็น part ชี้ทางรวยด้วยรีสอร์ทหรือว่าโฮมสเตย์นั่นเองนะคะ เป็น EP 2 ก็แล้วกันเนาะโอ้ยเสียงดังสิคะคุณ <laughs> EP 1อ่ะมันจะเป็นเรื่องราวของ เกรซพาดูพื้นที่ เพราะว่าเกรซกำลังจะเอาช่างมาเริ่มลงมือเรื่องของตัดไม้แล้วก็ทำฐานรากแล้วก็ก่อสร้างนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะทำ playlist ขึ้นมาเพื่อให้ใครหลาย ๆ คนที่อาจจะกลับมาอยู่ต่างจังหวัดกลับมาอยู่บ้านตัวเอง แล้วก็มีพื้นที่แบบเนี้ยมีพื้นที่ผืนป่า หรือมีพื้นที่ที่แบบดั้งเดิมของที่บ้านแล้วรู้สึกว่ากลับมาแล้วเราจะทำอาชีพอะไร เราอาจจะอยากทำเป็นแบบ ที่พักโฮมสเตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเกรซก็เลยแบบนำร่องเนาะจะได้เป็นการแชร์ประสบการณ์ของการทำนะคะ จะพยายามถ่ายลงให้ได้จำนวนคลิปมากที่สุดอย่างละเอียด แล้วคลิปไหนที่สามารถจะลงรายจ่ายให้เกรซจะพยายามรวบรวมรายจ่ายให้เหมือนที่พูดไปแล้วนะคะ คืออย่างนี้ก่อนต้องมาคุยเรื่องของรายละเอียดก่อนหลายคนไม่ใช่ว่ามีพื้นที่แล้วจะทำแต่โฮมสเตย์ทำแต่รีสอร์ทอย่างเงี้ยมันก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งเพราะว่าถ้าทุกคนรู้เลย เริ่มแรกเดิมทีของเกรซเกรซวางแผนที่นี่เป็นเกษตรเชิงท่องเที่ยว เพราะฉะนั้นเกรซก็ทำเกษตรแบบออร์แกนิกคือปลูกทานเองแบบไม่มีเคมีเนาะอันนี้มันคือจุดเด่นของฟาร์มเราอยู่แล้วนะคะเราก็จะเพาะจุลินทรีย์เองอะไรเองค่ะ แต่แผนที่2เกรซก็มองไว้อยู่แล้วว่า เวลามีเราทำอะไรมันจะมีคนติดตาม อันนี้เราคุยถึงแผนธุรกิจกันก่อนนะคะหลายหลายคนอาจจะแบบ ชั่งใจอยู่ แต่ควรจะพิจารณาและวางแผนให้ดีดีๆเลยนะคะ เพราะว่าหลาย ๆ อย่างมันคือการลงทุนหมดเลย ของเกรซเนี่ยเกรซสร้างโครงการหมู่บ้านอยู่แล้วเนาะรายได้หลักของเกรซก็คือถ้าขายบ้าน มันก็คือจบเป็น part ๆคุณนึกออกไหมคะขายบ้านแล้วจบจบก็คือจบได้กำไรแล้วคือจบเลย แต่การสร้างรีสอร์ทหรือโฮมสเตย์อย่างเงี้ยมันเป็นรายได้ค่อยๆได้มาเรื่อยๆ แล้วเกรซก็มีธุรกิจทำบ้านโครงสร้างเหล็กหรือบ้านน็อกดาวน์อยู่แล้วนะคะ เราก็ได้ราคาต้นทุน เพราะฉะนั้นนะคะเกรซก็เลยมองว่าอ่ะขึ้นมาใส่ต้นให้มันดูสวยงาม ขโมยซีนอ่ะ เธอ ไม่เอา <laughs> เพราะฉะนั้นเกรซก็เลยมองว่าเราก็อาจจะสามารถที่จะ เนี่ยไม่เราไม่อาจเรานี่แหละจะต้องสร้าง เพราะว่าตัวเรามีอยู่แล้วนะคะ เราไปสร้างรีสอร์ทให้คนอื่นเขาไปสร้างโฮมสเตย์ให้คนอื่นเขามาเยอะแยะมากมายแล้ว ของเราไม่ได้สร้างสักทีนะวันนี้ก็ถึงฤกษ์ถึงยามถึงช่วงเวลาที่ดีที่เหมาะสมนะคะ เราก็จะได้เริ่มสร้างเพราะว่าแฟนคลับหรือว่าแฟนแฟนรายการ เริ่มแบบว่ารอนานมากแล้วพี่เกรซเมื่อไหร่จะได้มาเที่ยวบ้านพี่เกรซสักทีอะไรเงี้ยเกรซก็มีที่พักตากอากาศแค่หลังเดียวเนาะจะมาพักทุกคนแล้วทั้งหมดก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้น วิธีการวางแผนนะคะเราก็ต้องดูว่าทำเลที่เราอยู่อะ จุดที่เราอยู่เรามีจุดเด่นไหมคือถ้าทำแต่โฮมสเตย์อย่างเดียวแล้วคุณไม่มีอย่างอื่นเลยไม่มี activity ไม่มีกิจกรรมไม่มีจุดเด่นเลยเกรซมองว่าอยู่ยากนะเพราะเดี๋ยวนี้เวลาคนจะพักเขาก็จะต้องดูว่ามีอะไรให้บ้างถ้าสมมติว่าทำเลของคุณอยู่ใจกลางสถานที่อะไรอย่างสมมติว่านะคะที่ดินของเกรซอยู่ที่สปันสมมติเงี้ยเกรซไม่ต้องสร้างอะไรเยอะแยะเลยเพราะว่าสปันมันขายตัวมันเองอยู่แล้วสกาดขายตัวมันเองอยู่แล้วถูกต้องไหมคะแต่ที่บนนั้นเกรซไม่ได้วางแผนจะไปสร้างไอ้ตรงนี้มันอยู่ใกล้กับโครงการเกรซขับรถแค่10 นาทีไปทำงานอะไรเงี้ยมันสะดวกสบาย เพราะฉะนั้นตรงนี้มันใกล้แหล่งชุมชนจะไปสปันสกาดก็ขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงก็ถึงแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอยากไปเที่ยวก็ค่อยขับรถไป เราก็เลยต้องวางแผนก่อนนะคะว่าทำเลที่เราอยู่อันดับแรกเนาะ ทำเลที่เราอยู่มันมีอะไร support บ้างถ้ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวอยู่แล้วโอเคคุณก็ไม่ต้องทำอะไรเยอะก็อาจจะสามารถสร้างได้เลยแต่ของเกรซอะเคสของเกรซนะเอาเคสของเกรซก่อน เราเป็นเหมือนเมืองรองถ้าวังผาเนี่ย เป็นเมืองผ่านที่จะต้องไปสกาดสปันแต่ตอนนี้นะคะตอนนี้ทางผ่านของเกรซตรงเนี้ยเส้นตรงนี้เขาเรียกว่าเส้นดอยติ้วข้างบนจะมีอุทยานนันทบุรีซึ่งเป็นอุทยานที่คนก็นิยมท่องเที่ยวมันเป็นทะเลหมอกมีเห็นกันหมดเลยเหมือนกันขับรถขึ้นไปประมาณสักครึ่งชั่วโมงจากจุดนี้คือจุดของเกรซอยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยวหลากหลายแล้วก็อยู่ใจกลางเมืองขับรถไปตัวเมืองก็ครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เกรซอยากจะเนรมิตที่ตรงนี้เพราะฉะนั้นพื้นเพของเกรซคือมีแค่ภูเขากับ ไม้สัก ส่วนที่เหลือเกรซเนรมิตเพราะอะไรเกรซเลือกที่จะสร้างตรงนี้เพราะเกรซรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ได้มีอะไร ที่มันเป็นตัวพ่วงอย่างบางคนอาจจะไปสร้างซื้อตรงที่มีลำธารอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ของเกรซคือเกรซจะเนรมิตเอาเพราะว่า เกรซชอบทำเลตรงนี้ใกล้บ้านใกล้ที่ทำงานใกล้คุณแม่ใกล้ทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราก็เนรมิตได้นะคะไม่ใช่เนรมิตแม่เพียงแต่มันต้องใช้งบประมาณเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ต้องวางแผนให้ดี เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยมีการขุดทะเลสาบเดี๋ยวจะทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะ มีเรื่องของผักปลูกผักออร์แกนิกทานเองส่งขายด้วยทางออนไลน์ แล้วก็มีกิจกรรมให้คนมาได้ทำ ผักที่แบบปลอดสารเนาะมีสถานที่ท่องเที่ยวเดี๋ยวอีกหน่อยข้างบนนะคะจะมีเรื่องของวางแผนไว้แล้วเนาะคือสำหรับเกรซเป็นสายอย่างนี้ตัวตนไม่ได้เป็นคนสายมูแต่เมื่อไหร่ที่ต้องทำธุรกิจเนาะทุกคนเนาะมันจำเป็นเนาะมันต้องพึ่งแบบ โชคด้วยพึ่งเรื่องของหลายอย่างเพราะฉะนั้นเกรซจะเป็นสายมูเวลาทำธุรกิจ ที่เนี่ยเกรซตั้งใจไว้อยู่แล้วว่าเมื่อไหร่ที่เกรซ ย้ายจากที่ปทุมธานีมาอย่างถาวรนะคะเกรซจะสร้างข้างบนเป็นเหมือนศาลาไม้ที่ประดิษฐานเรื่องของรูปปั้นที่แกะสลักไม้ พระพุทธรูปเป็นเรือนเป็น เหมือนวัดที่เนี่ยอารมณ์เหมือนวัดแต่เป็นเขาเรียกอะไรโบสถ์เหรอเล็กๆเนาะแล้วก็ข้างๆก็จะเป็น เหล่าบรรดาเทพทั้งหลายอะไรเงี้ยสายมูเพราะเกรซจะไหว้อยู่แล้วเวลาต้องของานหรือว่าจะขายที่ลูกค้าหรือว่าจะต้องก่อสร้างอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสายเนาะนิดนึงเนาะคุณผู้ชมแต่คนไม่มูก็ไม่ได้ซีเรียสนะแต่เกรซคือมูไงเพราะฉะนั้นเกรซก็จะสร้างที่นี่เป็นที่มูด้วยเพราะฉะนั้นคนที่จะมาเขาก็จะมีโอกาสได้มาไหว้เห็นไหมเราเริ่มสร้าง ค่อยๆสร้างสิ่งที่เรามีเราดูว่าเรามีจุดแข็งอะไร แล้วก็เรามีจุดเด่นอะไรอะไรที่เราสร้างได้อะไรที่เราสร้างไม่ได้เงี้ยเราก็จะต้องรวบรวมแล้วดูงบประมาณเนี่ยของเกรซ ด้วยผืนที่ผืนป่าผืนนี้เป็นของคุณแม่เราไม่ได้ซื้อมาเพราะฉะนั้นเกรซไม่มีต้นทุนเรื่องที่ดินเกรซก็เลย support ไปในส่วนของเรื่องของระบบต่างๆขุดน้ำทำไฟ3เฟสเข้าระบบอะไรต่างๆมากมายอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องวางแผน แล้วก็สร้างให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวนั่นนะคะก็คือการวางแผนพอเป็นแหล่งท่องเที่ยวมันก็จะตามมาด้วยที่พักใช่ไหมคะสิ่งสำคัญก็คือเราสร้างที่นี่ไว้อยู่เองคือบางครั้งมันเป็นเป้าหมายอะค่ะถ้าสมมติคุณทำเพื่อธุรกิจคุณต้องวางแผนให้ดีนิดนึงเนาะเพราะว่าเศรษฐกิจอะค่ะช่วงท่องเที่ยวมันจะมีขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงมันไม่ได้ว่าคนจะมาพักทุกวัน ถูกต้องไหมคะแต่ของเกรซอะบังเอิญเกรซสร้างบ้านที่นี่ด้วยเพราะฉะนั้นเกรซจะอยู่ที่นี่มันก็เหมือนการสร้างทุกอย่างไว้แล้วเราได้ใช้ <laughs> สิ่งแรกก็คือเราได้ใช้ต่อจากการที่เราได้ใช้เราให้คนอื่นได้มาพักได้มาไหว้ได้มาท่องเที่ยวได้มาว่ายน้ำได้มาไหว้เขาแรกคือไหว้อย่างนี้ <laughs> คือไหว้สายมูไหว้ที่สองคือว่ายน้ำ <laughs> นะคะมันไหว้เหมือนกันแล้วก็ได้มาท่องเที่ยวได้มาฮีลใจได้มากินผักแบบปลอดเคมีอาจจะ clean ตัวเองอ่ะเกสจะมีคอร์สเรื่องของการ clean เรื่องของ heal และ heal กายและ heal ใจเพราะเกสสองคนลงเรียนเรื่องของจิตวิทยาอยู่แล้วเราก็จะมีคอร์สเรื่องของการดูแลสุขภาพจิตต่างๆสุขภาพกายเนาะมาถึงแล้วให้ เคลียร์สารพิษเคมีอะไรออกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ให้คำปรึกษาอะไรต่างๆกับคนที่แบบเครียดมาแล้วมาที่นี่เราจะได้รู้สึกดีพาเที่ยวไม่ได้เที่ยวแค่ตรงนี้เนาะเวลามาเราก็จะมีรถตู้นะคะสมมติลูกค้าซื้อแพ็กเกจที่นี่ นี่แผนการตลาดพูดหมดเลยเนาะได้เป็นคนสบายๆแบบนี้ก็ไม่กักอ่ะแล้วก็เราคิดได้เราก็แบ่งเราก็แชร์ใครอยากทำได้ก็ทำอ่ะมันไม่ได้มาแย่งกันในทำเลนี้ในทำเลนี้มันมีแค่ของเกรซถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นเกรซก็มองว่าเราต้องมีรถตู้ท่องเที่ยวอยู่แล้วให้บริการเพราะลูกค้าที่เกรซเป็นเอเจนซี่อ่ะ เกรซต้องมีรถตู้ไปรับลูกค้าที่สนามบินพาทัวร์พาเที่ยวแล้วก็พาทัวร์ซื้อทรัพย์ในจังหวัดน่านก็คือที่ดินบ้านอะไรต่างๆที่เขาจะมาลงทุนเป็นรีสอร์ททำโคกหนองนาทำบ้านสวนอะไรเงี้ยเกรซมีอยู่แล้วตรงนี้เราก็ support ลูกค้าคือลูกค้ามาถึงปุ๊บอาจจะพักที่นี่ทั้งหมดเลยเพราะขี้เกียจย้ายกระเป๋านึกออกไหมคะขี้เกียจคือเกรซจะไม่ชอบอย่างหนึ่งรู้ไหมเวลาไปเที่ยวอ่ะ เวลาเราต้อง move ไปหลายๆที่คือเกรซไม่ชอบนอนที่เดียว เกรซอยากไปหลายๆที่อย่างเงี้ยอันนี้อยากไปหลายๆที่แต่เกรซไม่อยากพักที่เดียวเพราะฉะนั้นเวลาเราต้องย้ายกระเป๋าอ่ะแล้วเราเป็นผู้หญิงเยอะอ่ะ3 วัน 3 ที่อย่างเงี้ย book ไปอ่ะโอ้โหเหนื่อยกับการเก็บกระเป๋าจัดกระเป๋าเกรซอาจจะอยากให้ทุกคนอ่ะพักที่นี่ที่เดียว book ไปเลย3 วันสมมติคุณมา3 วันเนาะแต่คุณอยากไปพักที่ไหนคุณอยากเห็นทะเลหมอกใช่ไหมเราพาคุณไปตอนเช้าหรือคุณอยากไปนอนค้างที่นู่นใช่ไหมคุณไม่ต้องอะไรไปเยอะคือไปตัวเปล่าๆเลยกระโปรงกระเป๋าอะไรไว้ที่นี่เราพาคุณนั่งรถตู้ขึ้นไปนอนหรือคุณจะไปชมแค่ตอนเช้านอนที่นี่ก็ได้อะไรเงี้ยคืออยากให้มันเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้น มันก็ต้องวางแผนภาพรวมให้กับลูกค้ากลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราว่าลูกค้าเราเป้าหมายเราคือใครแล้วเราจะวางแผนกิจกรรมหรือทำยังไงให้เขาต้องพักเราอ่ะเอาจริงนะการตลาดท่องเที่ยวการตลาด เกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือรีสอร์ทน่านแข่งขันกันสูงมากไม่คิดว่าจะสูงขนาดนี้ไปพัทยามาแล้วนะ พัทยาว่าสูงแล้วนะที่นี่สูงกว่าค่ะ <laughs> เพราะอะไรรู้ไหมคะจังหวัดน่านเป็นเมืองท่องเที่ยวอย่างจริงจังที่ฮิตติดเทรนด์มาในช่วง 3-5 ปีนี้ คนมากันเยอะมากมันยังมีความเป็นวัฒนธรรมมีความแบบมาถึงอาหารถูกที่พักดีมีความเป็นธรรมชาติแบบที่ทุกคนเห็นแบบนี้แล้วเขาก็มีการส่งเสริมเรื่องการท่องเที่ยวที่สำคัญการเดินทางก็สะดวกสบายมีสนามบินเป็นของตัวเองคุณผู้ชมค่ะวันหนึ่งประมาณ 3-4 flight คุณนั่งได้เลยสบายๆแล้วคุณจองล่วงหน้านะราคา flight หลักร้อยเองอ่ะคิดดูสิ โอ้โหเกสเห็นรู้สึกว่า เนาะเมืองน่านเป็นเมืองเล็กๆจิ๋วๆอ่ะแต่ทุกอย่างครบหมดเลยคุณจะขับรถมาเองก็ได้นะคะหรือว่าจะนั่งเครื่องก็ได้เพราะฉะนั้นเลยกลายเป็นว่าใครแต่ละคนในพื้นที่มีที่อยู่ใช่ไหมมีพื้นที่อยู่ก็อยากจะสร้างรีสอร์ท เยอะเลยอ่ะลองจิ้มทีนึงนะรอบๆตัวเกรซเนี่ยมีเป็น10เลย อ่ะไม่พอคนที่มาเที่ยวน่านแล้ว <laughs> พวกนักลงทุนหรือนักธุรกิจเนี่ย ชอบอีกพอชอบก็เริ่มให้เกรซหาที่สำหรับสร้างรีสอร์ทสร้างโรงแรมเพราะว่าตัวเองก็ต้องมาเที่ยวอยู่แล้วอยากทำธุรกิจที่นี่อยากแบบเหมือนมีธุรกิจรีสอร์ทอะไรเงี้ยอ้าวก็มาสร้างเพิ่มอีกคุณคะมีทั้งนักลงทุนในพื้นที่มีทั้งนักลงทุนต่างพื้นที่มีทั้งนักลงทุนต่างประเทศที่เขาเล็งว่าวัยเกษียณนะตอนนี้นึกออกไหมคะสูงวัยเนี่ยเขากำลังมองหาซึ่งประเทศไทยเป็นลำดับต้นๆในการที่จะมาใช้ชีวิตของคนเกษียณในช่วงของต่างชาติเพราะว่าค่าครองชีพถูกคนไทยนิสัยดีความปลอดภัยสูงอะไรทุกอย่างคือดีหมดอยู่ในลำดับต้นๆของโลกเลยเพราะฉะนั้น นักลงทุนต่างชาติก็เริ่มมามองหาที่นี่เพื่อจะทำ nursing home หรือพื้นที่สำหรับดูแลผู้สูงวัยซึ่งเกรซก็ดูแลคลุกคลีกับโปรเจกต์นี้อยู่ซึ่ง เลยนิดๆที่นี่ก็จะมีเหมือนกันนะคะที่นี่ก็จะมีเหมือนกันเพราะฉะนั้น มันต้องวางไว้เป็นเฟสเป็นเฟสเป็นเฟสอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราค่อยๆไปทีละ step แต่ถ้าคุณมีงบมีทุน พร้อมตุ้มเดียวเลยก็ได้สำหรับเกรซนะแต่สำหรับคุณนะแต่สำหรับเกรซอะ เกรซอยากทำไปเรื่อยๆเพราะเกรซใช้ทีมงานก่อสร้างของเกรซเองเพราะฉะนั้นถ้าเกรซตุ้มเลยเกรซไม่ได้รับงานบ้านลูกค้าแน่ๆแล้วก็ไม่ได้สร้างโครงการเพราะฉะนั้นเกรซอยากทำไปทีละเฟสเพราะว่าถ้าทำทั้งหมดเกรซเหนื่อยอ่ะ แค่ตอนนี้เริ่มแบบเดี๋ยวนะเริ่มดูแลที่พักใช่ไหมแล้วก็จะมีเวลาเซตระบบอีกช่วงหนึ่งอ่ะพอมันอยู่ตัวปุ๊บเนี่ยเหมือนที่เกรซมาครั้งแรกเกรซเซตคาเฟ่น่ะใช้เวลาประมาณสัก3เดือนหรือ6เดือนตอนนี้คาเฟ่อยู่ตัวละเกรซไม่ต้องไปเลยทุกอย่างก็คือดูผ่านออนไลน์ดูยอดผ่าน POS หมดเลยอ่ะสักพักหนึ่งเกรซมาดูเรื่องของบ้านนกดาวนี่ก็มาเซตกันอยู่เป็นเกือบ ก็พอประมาณนะธุรกิจส่วนมากเกรซเซตประมาณ3เดือน พอมีเซลล์มีช่างมีทุกอย่างครบหมดเกรซไม่ต้องดูแลแล้วตอนนี้รับออเดอร์แล้วสร้างอย่างเดียว บ้าน โครงการบ้านก็ทำ step เดียวกันวางไว้หมดแล้วแต่ตอนเนี้ยทุกอย่างลงตัวแล้ว มันเลยต้องมาลงทุนมาลงแรงที่นี่ก็คือ ทุกโปรเจกต์เกตจะทำเองหมดเลยกับคุณภูเริ่มต้นหมดไม่เคยใช้ ที่ปรึกษาไม่เคยใช้ consult ไม่เคยเอาแบบใครมาทำเพราะคนที่รู้ดีที่สุดคือเราเพราะเราอยู่ในพื้นที่เราศึกษาธุรกิจแต่เพียงแต่ว่าเราไปศึกษาจากอาจจะไปเรียนเสริมอะไรเพิ่มเติมในส่วนที่เราไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้น มันก็เลยกลายเป็นว่า เราต้องให้ข้อมูลกับมันแล้วตอนนี้เกจะมาลงทุนลงแรงกับตรงนี้เกก็เลยต้องทำทุกอย่างที่เกสร้างไว้ให้คงที่และ run ตามคิวของมันได้ไม่งั้นเกปวดหัวตายเลย <laughs> กี่ธุรกิจล่ะหอพักอพาร์ตเมนต์ที่เชียงรายก็อยู่ตัวหมดแล้วคือก่อนที่จะขึ้นโปรเจกต์ใหม่อะโปรเจกต์ที่ทำอยู่เดิมมันต้อง run ของมันเองได้ก่อนอันนี้คือสำหรับคนที่มีหลายธุรกิจนะคะขอนิดนึงเนาะบางครั้งคนที่มาฟังอาจจะเป็นเอ้ยทำโฮมสเตย์อย่างเดียวอะจบแต่คนที่ทำหลายธุรกิจและกำลังจะเพิ่มโฮมสเตย์เข้าไปคุณต้อง run ให้ดีก่อนนะไม่อย่างนั้นเวลาคืองานที่พักอะค่ะงานเรื่องงานที่พักงานอะไรเงี้ยมันเป็นงานบริการนะคุณมันไม่ได้เหมือนแบบ มันเป็นความรู้สึกอะชอบไม่ชอบดีไม่ดีของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันมันไม่ได้เหมือนบ้านจบก็คือจบใช่ไหมเพราะฉะนั้นเกสเลยให้ความสำคัญกับเขาและคิดว่าต้อง run หน้างานเองนะคะอันนี้ก็เลยเป็น EP ที่2สำหรับใครหลายคนที่กำลังดูอยู่ว่าเอ๊ะ ก่อนจะทำควรต้องวางแผนอะไรบ้างเนาะก็เมาท์มอยไปตามไม่ได้มีสคริปต์เนาะแต่ว่าก็ขอให้ดูกันไปแล้วก็เดี๋ยวยังไงมีอะไรนึกอะไรออกก็จะเอามาทำนะ EP อาจจะสลับไปสลับมาข้ามไปข้ามมาไม่ซีเรียสเนาะอยากดูอะไรก็ไปดูหัวข้อแล้วก็ไป search ดูเอานะคะวันนี้ก็เลยมาแชร์ว่าเกรซวางแผนยังไงกันตรงนี้อยากเรียกเขาว่าวิมานน่าน by เกรซชอบชื่อนี้ไม่รู้นะเดี๋ยวกำลังดูอยู่ว่าจะใช้ชื่ออะไรเพราะชื่อคิดไว้เยอะมากเลยอ่ะประมาณ 4-5 ชื่อเลยชื่อแรกรู้ไหมยาวมาก Le Grand Private Villa and Farm Stay เพราะเมื่อก่อนตั้งใจว่าจะให้ทุกบ้านมีสระว่ายน้ำโอ้โปรเจกต์ run เยอะมากตอนนี้ก็เริ่มลดลงมาอยากให้ดูความมีความเป็นธรรมชาติไม่ต้องแบบเลิศหรูมากแต่มาเสพธรรมชาติก็เลยลดสเกลโมเดลต่างๆลงมาเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันใน EP 3 เนาะว่าเราจะมาคุยกันเรื่องอะไรกับหัวข้อชี้ทางรวยด้วยรีสอร์ท and โฮมสเตย์ค่ะ